Test สวัสดีครับ ผมเปาจากมันแฮง channel นะฮะ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ณขณะนี้นะฮะ สวัสดีผู้ติดตามทาง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดี FC ทางแฟนเพจมันแฮง channel ด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมได้ไลฟ์ออกไป 2 ช่องทางนะฮะ พร้อมกันเลยนะครับ ทั้งทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะฮะ ไลฟ์ออกไปด้วยความละเอียด Full HD 1080p 60 frame rate นะฮะ ไลฟ์ภาพและเสียงสดๆ แบบนี้เลยนะฮะ พูดจากันสดๆ ตรงนี้นะครับ รายการสดณเวลานี้เลยนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวขอแชร์ก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ วันนี้มาดึกหน่อยนึงนะฮะ เดี๋ยวใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ ฝากกดหัวใจด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยฮะ ช่างเปานะฮะ เป็นรายการสดพูดคุยกันสดๆ ตรงนี้เลย เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ แล้วก็กดทักทายนะฮะ คอมเมนต์ทักทายกันได้นะฮะ ทักทายกันได้นะครับ เป็นยังไงภาพเสียงชัดไหมนะฮะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมมาพูดถึงเรื่องอัตราขยายนะฮะ หรือเกณฑ์ขยายของ IC นะครับ IC Op Amp นะฮะ ทั้ง IC 8 ขา แล้วก็ IC 14 ขานะฮะ ว่ามันทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันนะครับ โอเค มาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมพามาดู IC ก่อนนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ ผมไม่ได้เอา IC 8 ขามาเนาะ ผมเอา IC 14 ขามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะฮะ อันนี้จะเป็น IC 14 ขานะครับ เป็น IC Op Amp นะฮะ IC เป็น IC เสียงนะครับ IC ทำการขยายนะ ขยายเสียงก็ได้ ขยายความถี่ก็ได้นะ หรือขยายสัญญาณก็ได้นะครับ บางตัวบางรุ่นก็เอาไปใช้ในงานขยายความถี่นะครับ บางงานก็เอาไปใช้ขยายสัญญาณภาพ vertical ทางเครื่องรับโทรทัศน์ก็มีนะฮะ ใช้ IC ตัวนี้แหละนะครับ เดี๋ยวพามาดูโครงสร้างของ IC ก่อนนะครับ พามาดูโครงสร้างก่อน IC ก็จะมี 8 ขานะฮะ ตระกูล Op Amp นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น 4558 หรือ 072 071 หรืออะไรเงี้ยนะครับ จะเป็นตระกูล 8 ขานะฮะ แล้วก็ IC 14 ขาก็มีพวกตระกูล 4 TL 074 TL 084 นะฮะ ก็จะเป็นตระกูลนี้นะครับ ต่างกันยังไงนะฮะ การทำงานของ IC เนี่ยนะครับ IC Op Amp เนี่ยทำงานเหมือนกันเลยนะฮะ ต่างกันที่รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ คือตัวนี้จะเป็น 8 ขา ตัวนี้จะเป็น 14 ขานะฮะ ต่างกันแค่นี้นะครับ ส่วนอัตราขยายอะไรก็แล้วแต่เบอร์นะฮะ บางเบอร์ก็ขยายความถี่อีกแบบหนึ่ง บางเบอร์ก็ขยายความถี่อีกแบบหนึ่งนะฮะ IC ก็มี 2 ชนิดด้วยกัน มีชนิด J-phase กับชนิด Bipolar เนาะ แต่ผมจะไม่ลงรายละเอียดถึงจุดนั้นนะฮะ แค่พามาดูอัตราการขยายเฉยๆว่ามันทำงานยังไงนะฮะ ส่วนเรื่องของการทำงานโครงสร้างผมจะไม่ได้พาเจาะลึกถึงตรงนั้นนะฮะ เดี๋ยวจะพาแค่ดูเกณฑ์ขยายอย่างเดียวพอก็แล้วกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน เกณฑ์ขยายนะครับ มันทำงานยังไงนะฮะ สังเกตดูนะฮะทำไมมันต้องมี R พวกนี้ด้วยนะฮะ R พวกนี้มันมีหน้าที่อะไร มันใส่ไว้ทำไมนะฮะ แล้วมันใส่ค่าเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมพาดูนะฮะ R พวกนี้นะครับจะเป็น R เกณฑ์ขยายนะฮะเป็น R กำหนดค่าอัตราการขยายนะฮะของ IC สมมุติว่าเราใส่ R เบอร์นี้ลงไปนะฮะ ก็จะขยายเป็นเท่านี้ ประมาณนี้นะ ขยายเป็นเท่ากับกอไก่ พอใส่ R อีกชนิดหนึ่งลงไป อีกค่าหนึ่งลงไป ก็ขยายเท่ากับขอไข่ประมาณนี้นะฮะ การขยายขยายยังไงเดี๋ยวผมพาดูนะฮะ เผื่อใครอยากจะ modify เอง อยากจะเพิ่มความแรงนะฮะ อยากจะเพิ่มความแรงหรืออยากจะอัปเกรดหรืออะไรเงี้ยนะฮะ เพิ่มอัตราการขยายหรือลดการขยายเดี๋ยวดูการทำงานของมันเนี่ยผมจะเขียนให้ดูคร่าวๆนะฮะ ง่ายๆครับผมไม่ได้ยาก วิธีสังเกตนะฮะ ก็จะมีขา input นะครับ แล้วก็ขา output แล้วก็ขาอัตราการขยายก็จะมีขา inverting ลบกับขา output นะฮะ ที่มันจะมี R คุมอยู่นะฮะ สมมติไม่ต้องสมมติ สังเกตดูง่ายๆนะฮะ ถ้าเราดูจาก R ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น R 18K นะฮะ R 18K เนี่ยนะครับ ทั้งหัวและท้ายของตัว R เนี่ยมันไปต่อกับ IC ขาไหนบ้าง ถ้าเราไล่ดูนะฮะ มันก็จะไล่มาอย่างนี้ครับ มันก็จะมาต่อระหว่างขา1นะฮะ แล้วก็ R ฝั่งนี้ก็มาต่อกับขา2นะฮะ ส่วนขา2อีกฝั่งหนึ่งก็จะมี R 1.5K นะฮะ แล้วก็ต่อลงกาวนะฮะ วิธีดูดูง่ายๆดูอย่างนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะทำการคำนวณให้ดูนะฮะ ก่อนคำนวณเดี๋ยวดูก่อน อันนี้เป็น IC op amp 8 ขา เอายกตัวอย่างเป็น IC ตัวนี้แล้วกันนะฮะ ไอขา 2 กับขา 3 เนี่ยเป็นขาเข้านะฮะ ขา 1 เป็นขาออกนะครับ ขา 1 เป็นขาออก ขา 2 กับขา 3 เป็นขาเข้านะฮะ ขาเข้า ส่วนขาอัตราการขยายก็จะเป็น อย่างนี้ครับ อันนี้จะเป็นขาเกณฑ์ขยายนะฮะ ขาเกณฑ์ขยายก็คือจะคุมด้วยขา 1 กับขา 2 นะฮะ ขา 1 กับขา 2 คือขาอัตราการขยายนะ สมมุติว่าเราใส่ R ค่ามาก มันก็ยิ่งขยายมากนะ ถ้าเราใส่ R ค่าน้อย มันก็ขยายน้อยครับ ประมาณนี้ครับ สมมุติว่า ผมเอา 18K นะครับ ต่อระหว่างขา 1 นะครับ กับขา 2 นะครับ ต่ออนุกรมกันแบบนี้นะฮะ อันนี้ 18K นะฮะ เดี๋ยวจะพาคำนวณง่ายๆ ส่วนขา 2 ขา 2 ก็ต่อ R 1.5K ลงกาวนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันขยายเท่าไหร่นะฮะ เราจะรู้ได้ยังไงนะฮะ ก็ง่ายๆเลยนะครับ คำนวณด้วยเครื่องคิดเลขนะฮะ หรืออยากให้เป๊ะเราต้องโหลดแอปมานะฮะ มันจะมีแอปที่คำนวณโดยเฉพาะเลยนะฮะ 18K แล้วก็เอา 18K เนี่ยครับ 18 ตั้งนะครับ 18 ตั้งแล้วก็หารนะครับ หารด้วย 1.5K นะฮะ ก็ใส่ 1.5 ไปนะฮะ นี่ครับ อัตราการขยาย 12 เท่านะครับ คิดง่ายๆเลยนะฮะ คิดตามนี้เลยอัตราการขยายเนี่ย อันนี้คือ 12 เท่านะครับ สมมุติว่าเราอยากจะให้มันแรงกว่านี้ล่ะ สมมุตินะ อยากจะให้ปีมันทำงานแบบขยายแรงกว่านี้ทำยังไงนะฮะ เราเปลี่ยน R จาก 18K นะฮะ R จาก 18K ก็คือ R ตัวนี้นะครับ R ตัวนี้นี่ เราเปลี่ยนจาก 18K ใส่ไปเลย 22K สมมุตินะ ใส่ไปเลย 22K แล้วความแรงมันจะได้เท่าไหร่นะฮะ ความแรงจะได้เท่าไหร่ ก็เอา 22K ตั้งนะครับ แล้วก็หารด้วย 1.5K ก็จะขยาย 14 เท่า เมื่อกี้นี้ได้ 12 เท่านะ ตอนนี้ได้เป็น 14 เท่าแล้วนะ 14.6 เท่านะครับ สมมุติว่ามันแรงไปเราอยากจะลดลงอะขยาย 12 เท่ามันแรง ผมอยากได้ขยายสัก 8 เท่าทำยังไง เราก็ลด R ตัวนี้ลงนะฮะ R เกณฑ์ขยายคือ R ตัวนี้นะฮะ คือ R ตัวนี้นี่เองนะฮะ R ตัวนี้นะครับ R ที่ต่ออยู่ระหว่างขา 1 กับขา 2 นะครับ เป็น R คุมเกณฑ์ขยายนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ อยากจะลดอัตราการขยายลงแล้วก็เปลี่ยน R เมื่อกี้นี้นะครับ ขา 1 กับขา 2 R 22K นะครับ เปลี่ยนจาก 22 เป็น 12 นะฮะ 12 หาร 1.5 เหลือเท่าไหร่ 12 หาร 1.5 ก็จะได้เท่ากับ 8 เท่านะฮะ วิธีลดอัตราการขยายลดแบบนี้นะฮะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งมันลดได้ 2 อย่างนะฮะ ลดที่ขา 1 กับขา 2 หรือเราจะลดที่ขา 2 ลงกาวก็ได้ สมมุติว่าตอนนี้ R ผมใช้อยู่ 22K นะฮะ หาร 1.5 ได้เท่ากับ 14 เท่าแล้วเนาะ เราจะลดค่ามันลงยังไงนะครับ อันนี้จะกลับกันนะ สมมติว่าเราจะลดค่าลง เราต้องเพิ่ม เราต้องลด ขออภัยฮะ <laughs> พูดกลับกัน แบบแรกเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะลดค่าลง เราก็ต้องลดค่า R ตัวนี้นะครับ ขา 1 กับขา 2 โดยการลดค่ามันลงจาก 22 เหลือ 18 เหลือ 15 ประมาณนี้นะ แต่สมมติว่าเราจะลดค่าจาก 14 เท่าให้มันเหลือ 8 เท่าล่ะทำยังไง เราก็มาลดโดย R ลงกาวก็ได้เช่นกันนะฮะ แต่เราไม่ได้ลดค่า R นะฮะ เราจะต้องเพิ่มค่า R เข้าไป สมมติว่าตอนนี้ผมใส่อยู่ 1.5K ใช่ไหม ผมเปลี่ยนเป็น 2.2K นะครับ มันจะทำงานกลับกันนะฮะ เหมือนเดิมเราก็เอา 22 ตั้งนะครับ หารด้วย 2.2 นะครับ ผลลัพธ์ได้เท่ากับ 10 เท่านะฮะ เมื่อกี้นี้ได้ 14 เนาะ ตอนนี้เหลือ 10 เท่าแล้วนะครับ สมมุติว่าเราเพิ่ม R ลงกาว ยิ่งเพิ่มค่า อัตราขยายยิ่งลดนะฮะ ยิ่งเพิ่มค่าตรงนี้อัตราขยายยิ่งลดนะฮะ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเรามาเพิ่มค่าจุดนี้นะครับ ยิ่งเพิ่มค่าอัตราขยายยิ่งเพิ่มนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ วิธีการคำนวณนะครับ อัตราการขยายนะฮะ อัตราการขยายของ R พวกนี้นะครับ เราก็สงสัยว่า R พวกนี้มันใส่ไว้ทำไมนะ มันใส่ไว้คุมการขยายของสัญญาณเสียงนะฮะ คือ R พวกนี้เลยนะครับนะ เราเช็คง่ายๆ เช็คระหว่างขา 1 กับขา 2 นะฮะ มันจะมี R อยู่ 2 ตัวเนาะ ขา 1 กับขา 2 ส่วนขา Input นะครับ ขาที่ 3 ขาเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจมัน มันคือ R feedback นะ R feedback มันจะมีอยู่ตัวนี้นะครับ คือ R 100K นะครับ สีน้ำตาลดำเหลืองนะ R feedback คือ R ตัวนี้นะ R ตัวนี้ ลงกาวไป อันนี้คือ R feedback เฉยๆนะครับ บางตัวก็ใส่มา 47K บางตัวก็ใส่มา 100K นะ ตัวนี้เป็น R feedback ส่วนสัญญาณเสียงมาจากไหน อันนี้คือ input นะฮะ สัญญาณเสียงก็จะเข้ามาที่ขา input คือขาที่ 3 นะฮะ คือเข้ามาขานี้ ส่วนขานี้จะเป็นขาไฟเลี้ยงนะครับ ขาที่ 4 นะฮะ ไม่ต้องไปสนใจมัน สัญญาณจะเข้ามาที่ขานี้ทำการขยาย ขยายเสร็จปุ๊บก็ออกมาที่ขา 1 นะฮะ ออกมาที่ขา 1 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น output นะฮะ แล้วก็ไปเข้าวงจรขยายต่อไปนะฮะ โอเค สวัสดี 22 user ด้วยนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทาง YouTube ด้วยนะฮะ สักครู่นะฮะ เดี๋ยวผมขอดูคอมเมนต์ทาง YouTube บ้างสิ เป็นไงบ้าง สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทาง YouTube ด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมไลฟ์ออกไป 2 ช่องทางพร้อมกันเลยนะ ทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ไลฟ์ออกไป 2 ช่องทางพร้อมกันเลยนะครับ สวัสดี FC ทาง YouTube ด้วยนะครับ สวัสดีผู้ติดตามใหม่ด้วย แล้วก็ผู้ติดตามเก่าด้วยนะครับ ต้องขออภัยนะพอดีผมอ่านชื่อ <laughs> ไม่ค่อยออกนะฮะเพราะว่าYouTube ส่วนมากเนี่ยรูปโปรไฟล์มันจะเป็นรูปการ์ตูนซะส่วนใหญ่นะฮะ ถ้าจะให้เห็นหน้ากันชัดๆก็ต้องเป็น Facebook นะฮะ Facebook นี่จะเห็นหน้ากันอย่างชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวตอบคำถามทาง YouTube สักนิดนึงนะฮะ พี่แล้วเบอร์นี้เสียงดีไหมครับ F353N อ๋อเสียงดีครับพี่เคยลองใช้อยู่นะฮะในย่านของเสียงกลางก็คมดีชัดดีนะฮะส่วนย่านเสียงเบสนะครับก็ให้เสียงที่ ทุ้มดีนะครับแล้วก็เป็นเบสที่ลูกใหญ่นะครับลูกโตดีนะครับ ทาง YouTube เข้ามาแล้วเดี๋ยวขอหัวใจคนละดวงด้วยนะฮะ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนะฮะนานๆเจอกันทีนะฮะ โอเคเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ทาง YouTube ต่อครับสวัสดีครับพี่กาละครั้งหนึ่งในชีวิตครับสวัสดีครับผมวันนี้มาดึกหน่อยฮะ บ่าวย้อสกลครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับพี่ชายครับสวัสดีคุณพ่อนะฮะ <laughs> วันนี้คุณพ่อมา ติดแอร์ให้นะครับโอ้โหเย็นฉ่ำเลยขอบคุณมากเลยครับผมนอนดึกเหมือนกันนะครับเนี่ย ใครนอนดึกนะครับนอนไม่หลับก็เข้ามาชมไลฟ์สดนี้ได้นะครับนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพูดต่อนะครับมันจะได้ต่อเนื่องกันนะฮะจะได้ไม่เป็นการ เสียเวลานะครับผม ต่อจากนี้เดี๋ยวผมก็จะเปิดสปอนเซอร์ขึ้นมาด้วยนะฮะใครที่เป็นสปอนเซอร์ผมจะเอามาขึ้นไว้ที่มุม ด้านล่างของหน้าจอให้หมดนะฮะใครที่เป็นสปอนเซอร์เนาะใครที่เป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะ <laughs> ขึ้นหมดมีอยู่4ล้านนะเอาขึ้นมานะฮะ โอเคเดี๋ยวพูดถึงเรื่องอัตราการขยายต่อนะฮะ การขยายเราก็ดูแค่ IC ขา1กับขา2นะฮะ เหมือนกันนะฮะ IC 8 ขากับ IC 14 ขาเนี่ยอัตราขยายเหมือนกันเลยเป็น IC op amp นะฮะ อัตราการขยายเหมือนกันนะครับสังเกตที่ขา1กับขา2นะฮะส่วนขา3เป็นขา feedback เฉยๆนะครับเดี๋ยวพูดถึงเรื่อง feedback หน่อย feedback มันมีไว้ทำอะไรนะ feedback ก็มีไว้กำหนด อัตรา input ขาเข้านะฮะบางที input มันมาแรงเกินนะฮะมันมาแรงไปเสียงมันแตกมันพร่านะครับบางตัวก็ใส่มา 100K นะฮะมันคุมไม่อยู่นะคุมไม่อยู่เราก็ต้องใส่ R 10K นะครับหรือ 47K เพื่อลดสัญญาณ input ขาเข้าให้มัน ต่ำลงนิดนึงนะครับเพื่อสัญญาณมันจะได้ไม่ขิบไม่แตกนะเสียงมันจะได้ชัดเจนเสียงจะได้ไม่แตกพร่านะครับ ประมาณนี้นะครับ <coughs> ผมรู้สึกว่ามันจะเงียบไปสักนิดหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวผมขอเปิด ซาวดนตรีขึ้นสักหน่อยละกันนะฮะ มันจะได้ มันจะได้ดูมีอะไรหน่อยนะฮะ สวัสดี 14 user ด้วยนะฮะ สวัสดี FC ทาง Facebook ด้วยนะฮะ แล้วก็สวัสดี FC ทาง YouTube ด้วยนะครับ นะ โอเค คุยเรื่องอัตราการขยายจบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา พูดถึงเรื่องตัวถัง IC หน่อยนะครับ ตัวถัง IC ก็มีอยู่ 2 แบบนะครับ พูดถึง IC Op Amp ก่อนนะ Op Amp มันก็คือ IC ขยายสัญญาณนะฮะ มี IC 8 ขานะครับ IC 8 ขา แล้วก็ IC 14 ขานะฮะ IC 14 ขาเนี่ยนะครับ มันต่างกันยังไงนะฮะ มันก็เหมือนกันกับ IC มันก็เหมือนกันกับ IC 8 ขานี่แหละ มันต่างกันแค่ว่า IC 14 ขาเนี่ยมันมี 4 ลูปนะฮะ คืออัตราการขยายการทำงานของมันเนี่ยมันมี 4 ลูปเนี่ย สังเกตดูนะฮะ ตรงนี้คือการขยายนะ ตรงนี้คือตัวสัญญาณเข้ากับตัวสัญญาณออกนะฮะ คือนับดูมันจะมี 1 2 3 4 IC 14 ขาจะมีอยู่ 4 ลูปนะฮะ 4 ลูป ส่วน IC 8 ขาจะมีอยู่ 2 ลูปนะฮะ คือเข้าฝั่งนี้แล้วก็ออกไป แล้วก็เข้าฝั่งนี้แล้วก็ออกไปนะฮะ คือมันมี 2 ลูป ไอ้ตรงเนี้ยจะมีอยู่ 4 ลูปนะฮะ มีอยู่ 4 ลูป ก็พูดได้ง่ายนะครับ IC 14 ขาก็คือ IC 8 ขา 2 ตัว มารวมร่างกัน <laughs> เป็น IC 14 ขานะฮะ บางวงจรเขาไม่ได้ ใช้ การขยายที่เยอะ เขาก็ออกแบบวงจรเป็นตัวนี้นะฮะ บางปี 4 band 5 band เงี้ยก็จะใช้ IC ตัวนี้ เพราะว่าวงจรเขามันไม่ได้เยอะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ ก็จะใช้ตัวนี้ในการขยายนะ หรือ IC หรือ pre บางตัวนะฮะ ก็จะใช้ IC ตัวนี้ เพราะว่าวงจรเขาเนี่ยมันมี EQ ปรับเยอะนะครับ ถ้าใส่ตัวนี้ มันเปลือง หรือก็แล้วแต่ผู้ผลิตที่เขาจะออกแบบนะว่าเขาจะออกแบบเป็นยังไงนะฮะ บางผู้ผลิตเขาก็จะใช้ IC ตัวนี้นะครับ ก็คือใช้ตัวเดียวเลยนะฮะ เอาไฟเข้าแค่ ตัวเดียวจบเลยนะครับ ได้การขยาย 4 ลูปเลยนะฮะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยต้องเอาไฟป้อนเข้า IC 2 ตัวนะฮะ ถึงจะได้อัตราขยาย 4 ลูปเหมือนกับตัวนี้นะฮะ บางวงจรเขาประหยัดพื้นที่ก็จะใช้แค่ ชุดนี้พอนะฮะ ส่วนบางวงจร มีวงจรเยอะเขาก็จะใช้เป็นตัวนี้นะฮะ ก็คือมันไม่ได้ต่างอะไรกันมาก ไม่ได้ต่างกันเยอะนะฮะ ก็แค่ IC 8 ขาเนี่ยนะครับ มันมี 2 ลูปนะฮะ IC 8 ขามันมี 2 ลูปนะฮะ ส่วน IC 14 ขา มันจะมีทั้งหมด 4 ลูปนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ การ ทำงานการอะไรก็เหมือนกันนะฮะ ต่างกันแค่รูปลักษณ์ภายนอกก็คือตัวนี้มันมี 14 ขา ตัวนี้มันมี 8 ขานะฮะ ส่วนเรื่องของเบอร์เนาะเดี๋ยวพูดถึงเรื่องเบอร์หน่อย เบอร์ IC นะฮะก็มี การทำงานก็เหมือนกันนะฮะเหมือนกันคือขยายเข้าออกเหมือนกันนะฮะต่างกันแค่เอกลักษณ์ของเสียงนะฮะอย่างเช่นเบอร์นี้ชนิดไบโพล่าให้เสียงแบบนี้เสียงหวาน ชนิด JFET ให้เสียงกลมๆเสียงคมชัดเสียงดุดันอะไรประมาณนี้นะฮะส่วนการทำงานคือเข้าออกเหมือนกันเลยนะฮะแล้ว IC แต่ละเบอร์เนี่ยนะครับก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ แค่เราเปลี่ยน IC เนี่ยแค่เราเปลี่ยนเบอร์มันนะครับ จาก 4558 เปลี่ยนเป็น 072 เนี่ยแค่เปลี่ยนเบอร์ความถี่ก็เปลี่ยนแล้วนะครับความถี่เปลี่ยนเหมือนกันนะฮะถ้าอยู่ในงาน class D เนี่ยจะเห็นชัดเลยนะครับพวกไดขับบอร์ดไดนะฮะมันจะมี IC op amp เบอร์นี้อยู่นะฮะจากใส่ 4558 นะฮะความถี่ ได้รูปคลื่นประมาณนี้สมมุตินะได้รูปคลื่นประมาณนี้นะฮะ พอเปลี่ยนเป็นเบอร์ 072 ปุ๊บรูปคลื่นจะกว้างไปอีกประมาณนี้นะฮะคือเปลี่ยนนะ IC เห็นผลแน่นอนนะฮะความเปลี่ยน IC เปลี่ยนเบอร์ IC ความถี่เปลี่ยนแน่นอนนะครับ <laughs> นานๆพูดทีลิ้นพันกันนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะกับการเปลี่ยนเบอร์ส่วนในเรื่องของการโมปีล่ะ โมปีเดี๋ยวพูดถึงเรื่องการโมปีหน่อย โมปีเนี่ยนะครับ เราเปลี่ยน IC เนี่ยนะฮะถามว่ามันเห็นผลไหมถ้าเราเปลี่ยน IC แล้วอะ เปลี่ยน IC มันก็เห็นผลอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้เห็นผลชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะฮะไม่อย่างนั้นช่างก็ไม่ต้องทำมาหากินอะไรแล้วไม่ต้องโมแล้วทั้งนั้นอะถ้าว่าเปลี่ยน IC แล้วมันเห็นผลเนาะเขาก็เปลี่ยนกันเองแล้วดิ <laughs> สมมุติว่าเบอร์เดิมมันเป็นเบอร์ TL 074นะเราเปลี่ยนใส่เป็นTL 082เอ้ย084อย่างเงี้ยหรือเป็น LM 353อย่างเงี้ยนะ สมมติว่าเราเปลี่ยนอะถามว่าเปลี่ยนแล้วนี่มันเสียงมันเปลี่ยนไหมแนวเสียงมันก็เปลี่ยนอยู่แต่มันไม่ได้เปลี่ยนแบบหวือหวาไม่ได้เปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะ จริงๆมันก็เปลี่ยนอยู่แต่มันไม่ได้เห็นผลอะไรเยอะนะฮะผมจะบอกว่าถ้าจะให้เห็นผลแบบเยอะๆเลยเนี่ยเห็นผลแบบชัดเจนเลยเนี่ย นี่มันขึ้นอยู่กับ C นะฮะขึ้นอยู่กับชุดความถี่ที่เรากรองนะฮะ ขึ้นอยู่กับความถี่ที่เรา fix นะฮะสมมติว่าตัวนี้เป็นค่า 12n ใช่ไหม 12n เราเปลี่ยนใส่เป็นสัก1ไมโครดูดินะ เสียงมันก็เปลี่ยนแล้วนะฮะโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยน IC เลยนะฮะแค่นี้เสียงมันก็เปลี่ยนแล้วนะฮะ หรือบางคนอยากจะให้ดีเลยก็เปลี่ยน C ด้วยนะฮะแล้วก็เปลี่ยน IC ด้วยนะฮะเปลี่ยน2อย่างรวมกันนะฮะ แต่ถามว่าเปลี่ยน IC แล้วเห็นผลมากน้อยเพียงใดนะฮะเห็นผลแทบไม่ต่างนะฮะ เห็นผลอยู่นิดนึง <laughs> นะฮะ ไม่เชื่อลองเปลี่ยนดูก็ได้เปลี่ยนแล้วเนี่ยเวลาฟังเนี่ยฟังด้วย วิจารณญาณนะฟังด้วยความเป็นจริงนะอย่าไปมโนนะ เมื่อก่อนผมโมปีใหม่ๆเนี่ยผมเปลี่ยน IC ให้ลูกค้านะเปลี่ยนเสร็จปุ๊บลูกค้าก็พูดไปรู้สึกว่าเสียงมัน ไอ้นี่ขึ้นนะรู้สึกว่ากองมันคมชัดขึ้นนะอะไรเงี้ยนะลูกค้ามโนไปผมอยากจะบอกว่า ผมยังไม่ได้เปลี่ยน IC เลยผมก็ใช้เบอร์เดิมแหละ <laughs> คือคนเรามันมีความมโนไง มโนไปก่อนแล้วทำท่าย้ำตะกั่วเฉยแล้วก็ให้ลูกค้าฟังดูลูกค้าบอกเสียงแม่งชัดขึ้นนะทั้งที่ผมยังไม่ได้เปลี่ยน IC เลย <laughs> เนี่ยแหละผมอยากจะบอกว่าเวลาเรา โมปีแล้วเนี่ยนะครับให้เอาความรู้สึก จริงๆมานะครับอย่ามโน <laughs> นะครับผมเห็นช่างโมปีหลายคนที่ช่างโมปีเกิดใหม่อะนะเปลี่ยน IC แล้วก็พูดไปโอ้เสียงชัดอย่างนั้นอย่างนี้ โอ้โหหูเทพขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ถ้าไม่ใช่เครื่องวัดเนี่ยมันแยกไม่ออกนะเปลี่ยน IC มันเห็นผลแค่นิดนึงเอง เห็นผลแค่ประมาณ 10% ในจาก 100% นะเห็นผลแค่ 10% นะส่วนมากจะมโนกันไปเยอะซะส่วนใหญ่นะ ถ้าเปลี่ยน IC เนี่ยมันเห็นผลจริงๆก็เปลี่ยนกันทั่วประเทศแล้วนะครับคงไม่ต้องส่งปีมาให้ผมโมหรอก ถ้าอยากจะให้มันเห็นผลจริงๆก็เนี่ย เปลี่ยนชุดความถี่มันเห็นผลกว่านะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่าเปลี่ยน IC ไม่เห็นผลนะเปลี่ยน IC ก็เห็นผลเหมือนกันแต่เห็นผลน้อยนะฮะ ถ้าจะให้เห็นผลเลยเปลี่ยนชุดกรองความถี่ มันเห็นผลกว่า สังเกตดูเวลาผมโมปี แต่ละตัวเนี่ย IC ผมไม่ได้เปลี่ยนเลย <laughs> ผมเปลี่ยนแค่ชุดกรองความถี่มันแค่นั้นนะฮะแค่นี้ก็เห็นผลแล้วนะฮะนอกจากว่าลูกค้ามีงบถึงจริงๆนะฮะลูกค้าแบบ high-end จริงๆผมถึงจะเปลี่ยน IC ให้นะครับ ถึงจะเปลี่ยน IC ให้นะครับ เปลี่ยนเป็นเบอร์ถ้าใครอยากจะ modify นะจดเลยนะครับเบอร์ BA14741 นะฮะ เบอร์นี้ เปลี่ยนแล้วเห็นผลเลยนะฮะแต่มันก็ไม่ได้เห็นผลอะไรมากแต่มันก็เห็นผลอยู่นะฮะเบอร์นี้ดีเหมือนกัน BA14741 นะฮะจดไว้นะฮะเผื่อใครอยากจะ modify เองนะครับ เดี๋ยวดูคอมเมนต์สักหน่อยนึงครับ ตอนนี้เปลี่ยน C ตามคลิปโมกลางแหลมที่ช่างสอนไปแล้วเห็นผลครับ อ๋อโอเคครับถ้าเปลี่ยน C มันก็เห็นผลแน่นอนครับผมนะเปลี่ยน IC มันก็เห็นผลอยู่แต่ถ้าเปลี่ยน C เห็นผลกว่า IC ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทดสอบให้ดูวันนี้พามาดูโครงสร้าง IC คร่าวๆก่อนนะครับว่ามัน เป็นยังไงนะครับโครงสร้าง IC เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะพามา เปลี่ยน IC แล้วก็เปลี่ยน C ด้วยนะครับดูว่ามันเห็นผลต่างกันมากน้อยเพียงใดนะฮะ เดี๋ยวจะพาทำนะฮะเดี๋ยวเตรียมของเตรียมอุปกรณ์ให้ครบก่อนนะครับ ขอบคุณ 23 user ทาง Facebook ด้วยนะครับที่ยังไม่ทิ้งกันไปไหนนะที่ยังดูอยู่นะครับนะ เดี๋ยวดูทาง YouTube ซิเป็นไงบ้าง ดู YouTube ก่อนก็ยังมีพี่ล็อกนะครับพี่ล็อก 13Y นะขอบคุณมากเลยนะที่ยัง <laughs> ดูอยู่นะฮะที่ยังไม่ทิ้งกันไปไหนนะฮะ FC ทาง YouTube นะฮะ แล้วเบอร์นี้เสียงดีกว่าไหมครับ JRC 2068D เบอร์นี้ผมยังไม่เคยลองครับผมก็อยากรู้ต้องลองเองครับ <laughs> เบอร์นี้ผมยังไม่เคยลองนะฮะ แต่ดูในพันทิปเนี่ยเห็นเขาพูดคุยกันเยอะอยู่นะฮะ อยากทดสอบเบอร์ไหนลองเข้าไปดูในพันทิปเอานะฮะ เพียบเลยนะฮะ ในพันทิป เบอร์นี้ยังไม่เคยลอง ส่วนมากผมจะลองเป็นแบบผมไม่อยากเจ็บไง ไม่อยากเจ็บเยอะ <laughs> ส่วนมากผมจะเน้นเป็นเบอร์ high-end ไปเลย ที่ผมลองนะ ถ้าใครอยากลองตามก็เดี๋ยวผมจะ เขียนไว้ให้แล้วกันนะครับเผื่อใครอยากลองตาม ถ้าเป็นเบอร์ เป็น op amp ก่อนแล้วกันเนาะ op amp แอป op amp 8 ขาก่อน op amp 8 ขาก็จะมี OPA 2134 นะครับ เบอร์นี้ก็ดีเหมือนกัน แล้วก็ NE 5532เบอร์นี้ก็เสียงดีเหมือนกันนะฮะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งจะเป็นเบอร์ 4560 แล้วก็ 4580 นะครับ แล้วก็ OPA 262634 อันนี้ก็โอเคเหมือนกัน ในตระกูล 8 ขานะฮะ ส่วน 14 ขา 14 ขาที่เคยลองก็จะมี L F L F หรืออะไรนะจำไม่ได้จำตัวขึ้นต้นมันไม่ได้นะ แต่เบอร์มันจะเป็นเบอร์ 353 อันนี้ก็เสียงดีเหมือนกันที่เคยลอง แล้วก็ BA 14741 เบอร์นี้ก็แจ๋ว ถ้าในย่านเบสนะฮะ เน้นเบสเลยเนาะ เน้นเบสผมจะใช้เบอร์ TL 084 อันนี้เบสลูกใหญ่ลูกโตดีนะ จะใช้เบอร์นี้ จริงๆ 14 ขามันก็มีหลายเบอร์ให้เลือกนะ ก็มีเยอะอยู่ผมเอามาคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันครับ คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะ จริงๆมันมีอีกหลายเบอร์ให้ลองเยอะเลยนะฮะ มีอีกหลายเบอร์มีอีกเยอะนะ เอาประมาณนี้ก่อนนะ ส่วน ช่องทางการสั่งซื้อก็ แล้วแต่ท่าน จะเจอร้าน ที่ขายของแท้หรือของปลอมก็ <laughs> ไปเสี่ยงดวงกันเอาเองนะ แต่ถ้าซื้อในร้านค้าออนไลน์นะฮะ Lazada เนี่ยนะครับ ก็พยายามดูร้านที่น่าเชื่อถือนะฮะ ก็จะได้ของแท้นะฮะ แต่ถ้าบางร้านที่ดูแล้วคนซื้อน้อยนะฮะ ยอดขายน้อย ก็ต้องลองซื้อมาวัดดวงกันดูนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ เผื่อใครอยากจะทดลองนะครับ เดี๋ยวดูคอมเมนต์สักนิดนึง อยู่ที่ไหนครับผมอ๋ออยู่สกลนครครับผม อยู่สกลนครครับตอนนี้ครับ ปีที่ส่งไปโมใกล้ถึงคิวหรือยังครับ ถ้าถึงคิวทักมาใช่ไหมครับ อ๋อ ใช่ครับผม เดี๋ยวผมเปิดแชทดูก่อนนะ ผม <laughs> ยังไม่ได้ดูแชทเลยนะครับ เดี๋ยวผมดูแชทก่อนนะฮะ ก็น่าจะใกล้ถึงคิวแล้วอยู่นะฮะ น่าจะใกล้ถึงคิวแล้วนะครับ ลืมบอกพรุ่งนี้ปิดร้าน1วันนะฮะ มีภารกิจนะฮะ มีภารกิจพาแม่ยายไปซื้อของนะ พรุ่งนี้ปิดร้าน1วันนะฮะ เดี๋ยวทำงานวันที่8นะฮะ ทำงานวันที่8 พรุ่งนี้วันที่4 4 5 6 7 7นี่ติดภารกิจ วันที่8เริ่มงานนะฮะ เดี๋ยวคืนนี้ก็พยายามทำให้อยู่นะฮะ เคลียร์ออกได้ไป 4-5 ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดส่งให้ละกันนะฮะ งานก็ที่ส่งมาเคลียร์ออกมาเยอะแล้วนะครับ เคลียร์ออกมาเยอะแล้ว ใครที่ส่งมาผมทำให้ช้าบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าติดไลฟ์สดนะฮะ <laughs> ติดไลฟ์สดนะครับผม ได้กล้องมาใหม่ก็ขยันไลฟ์ซะเหลือเกินนะครับ 5 ทุ่ม 40แล้วก็ น่าจะจบไลฟ์เพียงเท่านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวไลฟ์หน้าเจอกันใหม่แล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะมีอะไรมาทดสอบให้ดู เดี๋ยวรอติดตามชมนะฮะ รอ ติดตามกันนะครับ กดกระดิ่งไว้รอเลยนะฮะ นะครับนะ FC ทาง YouTube ทาง Facebook นะฮะ เดี๋ยววันนี้ขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวไลฟ์หน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ